สวัสดีค่ะทุกคนนี่คืออีกคลิปหนึ่งของเรานะคะ เมื่อกี้คลิปหนึ่งแล้ว สั่งขอเซงได้
เรามาเจอกันที่น้ำตกยาโรยค่ะ
เป็นคนหรือต้นไม้คะสั่งข้อแสง
คือที่นี่สะดวกมากห้องละหมาดยังมีอ่ะ
นี่คือ ใช่ไหมแล้วก็เข้าฟรีด้วยคือธรรมชาติของจริงทุกคนแต่แบบ มันสดชื่นนะมัน ตื่นตั้งแต่เช้า ถึงจะนอนดึกก็เถอะ แต่ก็มีความสุข ขนาดโต๊ะตรงนี้พอนี่ นั่นไรเหมือนกัน นั่น ไรเหมือน
ไม่สามารถ
ไรเหมือนกัน นี่ต้องร้องเพลงนี้โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะแยะ เห็นน้ำอีดหนึ่งไปว่า
ไม่ไหวแล้ว
วันนี้เจอแต่บันได ทุกคนดู คุณพี่ Energy Boost อะไรนะ อะไรมันแบบ
ไม่ต่อ
นู่นแหละ
เขานึกว่ามาถึงแล้วมันเห็นน้ำตกเลยอ่ะ
ไม่รู้ไว้แหละเพื่อตัดต้นน่ะ
ทุกคนเราจบเพียงเท่านี้ นี่ก็น้ำตกเหมือนกัน มันเหนื่อยมาก มีอีกหลายขั้นเลย ทุกคนภารกิจของเรา บอกภารกิจของเราวันนี้หน่อยค่ะ ไปไม่ได้
พี่กาเดิน
หรือเราขึ้นทางผิด คนใครรู้ว่าที่นี่น้ำตกมัน อยู่ตรงไหน หรือที่ตรงนั้น ฝากบอกเลยค่ะเราไม่รู้ว่าเราเดินมาถูก หรือเราเดินผิด
หรือผิด แต่คนสิ้นหวังไปแล้ว
ไปแล้ว เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว เพราะเดินมาไกล
หมดแรงแล้วหรือยัง
แล้วเราไม่รู้ว่า มันไปทางไหนเพราะว่าตรงนั้นมันไปไม่ได้แล้ว
ผีเสื้อเอ่ย
อารมณ์ดีอยู่เลยแต่ เราคิดในทางที่ดีไว้ว่า เราได้อยู่ในธรรมชาติ ซึมซับธรรมชาติ เติมความสุขเติมออกซิเจน ปิดคลิปหน่อย
สวัสดีขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
คุณเรามาแก้ไขคลิปนะคะ เมื่อกี้ไปทำแม่ค้าบอกว่ามันขึ้นได้ ถ้าคนรู้ทางคือขึ้นได้ไปเขาอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่เราไม่รู้เรากลับบ้านดีกว่าทุกคน